ครับผมสวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับโหน่งคนในตำนาน พร้อมทีมงานครับมื้อนี้มาตกปลาครับ บ่อจัดทริปนะครับ บ่แม่นบ่อตกประจำนะครับ จัดทริปก็คือยังแบบว่า ร่วมกลุ่มกันเหมาบ่อบ่อที่เพิ่นเลี้ยงนะมาตกนะครับ คันละสี่ร้อยห้าสิบครับ ครับผม ก็มาพบกับทีมงานครับ มีไผเนี่ยเซียนร่อง
ได้ออกได้หมด ได้ทุกได้ออกได้ออกได้ทุกปลา
อ่าสวัสดี เอฟ ซี
เดียว
เซียนร่องคนหาปลาหมานครับ
มันมันมาเนี่ย
เออ เอฟ ซี ฟังเล่า ฟังเขมรมีบ่
อ้าว เอฟ ซี น่ะน้องเห็นน่ะน้องก็ลูกพี่นี่ว่าอยู่
จำจำจำบ่นี่ คืออยู่ครับ
มันเห็นซื้อดอกบ่เคย
ปลา ปลากระไรอยู่
ตกตะบักคอบ่เคยตกปลานิ่นนะจ๊ะ
ครับ
สวัสดีครับ
พอกับเซียนแถมครับโอ้ย้อนแสง
ครับ ขาประจำ
ขาประจำ โอ้แจ๋ว
ตกตะบักคอบ่เคยตกปลานิ่นนะจ๊ะ
เออ
หัดตกครั้งแรก
มื้อนี้มั่นใจว่ามื้อนี้
เต็มร้อย
เต็มร้อย เอ้ย โอเคอยู่ครับ
ไม่ไม่หาเบียร์ออกหาปลาออกแล้ว
เออ โอ้หาบเลยบ่
เพิ่งเพิ่งหัดตกเลยนะ
ครับเซียนเหมียวครับ
ตก
เตรียมพร้อมแล้วครับ
ตกแต่เนี่ยป๊อปไม่เคยตกปลานิ่น
สวัสดีจ้าโอ้ มื้อนี้มา ตกเอียงเหรอชิงหลิวบ่ โอ้ยเงียเบิ่นนะ
จ้า
ตกชิงหลิวครับเตรียมพร้อมพุ่นน่ะปลาบอลปั๊มปังอยู่ ครับผม เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเนาะ ไปรุ่นกันเลยครับมื้อนี้เอา เสียนร่องว่าหาบอกเลยมื้อนี้ว่าซั่นนะ
บ่หาเมียก็หาปลา
จำไปรุ่นเลยครับผมโหน่งคนในตำนาน เหมียวคือแน่นอนแต่ว่า
สองเต็มเลยเส้นนี้ก็พอ
จัดอีกแล้วครับ
หัวมันนะ
ปลาตัวใหญ่เลย
จ่อยหัก
โอ้ จำอีกแล้วครับเสี้ยนเหมียว
มีแต่พอกินเยอะปะ
เสี้ยนเหมียว จัดปลายัง
ลูกตัดเนี่ยพอตัวนี้
ปลาตะเพียนบ่
หักแล้ว
สามแต้มแล้วครับเสี้ยนเหมียว
เออมากินอย่างนี้
เสียงกุ้งฝอย
ต้องสองอันนะ
เดี๋ยวย้ำมาพี่
เออ
อุ้ยมาน้อง
คือบ่เอาผามาจับวะ
เออ
โอ้ยตื่นเต้นขึ้นหลายมันรูดดอก
แล้วมันรู้นะเตะลงน้ำเลยได้ข่อย
เออตะเพียนใส่งามอยู่ แจมอยู่ครับ
เอาตีลังกาอย่างไหนคือ กุ้งฝอยมันกินกุ้งฝอย
แม่นบ่ ต้องสองอันเลยนะ เขามันสิเขา
ใช่แล้ว
นั่นเห็นว่า เออปลานิ่นมาแล้วป่ะนี่ เต็มปาก
มันกินไข่เนาะ
บอกให้เอาผ้ามาไว้แหม
มันกินฮอดใส่บ่ เสียนเมียวอีกแล้วครับ โอ้ มานมานมานเสียนเมียว แน่นอนแน่นอน
<laughs>
โอ้
มันมาเอาเอาเอามีเทคนิคมันอยู่
แน่นวะ
<laughs> มาชนอีกแล้วเซียนเหมียวโอ้วันรอบวันรอบเนี่ยเหมียวเหมียวหมดเหมาหมดเลยวะ
ง่ายมองตั้งกล้องซะว่า
โอ้ยบ่มีแดด
ไอ้น้องถือผ้ามาให้หน่อย
เสี้ยนเหมียว นะฮะอันดับหนึ่งเลยเซียนเหมียว
เอาจับสิ เดี๋ยวก็ลื่นอีก ปล่อยปลาค่อยค่อยจะมีโทษถึงประหารเลยนะ
ประหารชีวิตเลยบ่ <laughs> อย่าบอก
หมานแต่ว่าเส้นเหนียวเนี่ยวะ
อย่าบอกให้มันหลายมื้อนี้มันกำลังหงอยอยู่
บอกให้ใช้ผ้าจับ
หมานแต่ว่าเส้นเหนียวเนี่ยวะ
เออ
ครับมาได้กับพ่อมาดอกนะ <laughs> ขอบคุณครับ
พัดพัดมากินแล้วนะ
อืม
ของกัน
เร็วเร็วเร็วฝั่งนู้นเร็ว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 
ของกัน
ตัวปลาเหรอเว้ย
ว่ายน้ำขามมา
เป็นต้นฟ้าแล้ว
ตัวปลาแล้วขอบคุณมากครับน้าแบงค์
แจ๋วแจ๋ว
เป็นตัวปลาแล้วนะน้อง
ไอ้กันน่ะ
เจ้าคิดว่า เพิ่นบอกว่าเพิ่นเอาปลามาปล่อยหนีคันหนึ่งหนีคันหนึ่ง ปลาบ่อนี่บ่มีเขา
เล่นอยู่
ผมว่ามันบิดว่าคอย
มันบ่แม่นว่าบ่มีดอกแต่มันก็มีแหละแต่มัน เอาผู้ใดเอาปลานิลมาปล่อย
แล้วเห็นปลาตัวเล็กแล้ว
โอ้
ใส่งาม
สัวสิได้ต้องต้องเปลี่ยนบ่อนบ่ สี่โมงเช้าจึงได้ตัวแรกแต้มแรก
ๆนี่ นั่นนั่นนั่น แรงไงปลาขาด
โอ้จะเฝ้าปานนั้น
สี่นะแม่เออต้องฝา
เออเออว่าตามเดือด
เดือดแท้วันนี้ เสียม สิบโลวันวันอยากได้วันนี้
ไม่ได้โดนน้ำดิ
ไม่ได้น้ำเลย
เดินจะปล่อยเนี่ย ลองลองลอง
แห้งเลย
แห้งไหนปลาปากขาด
มันเพิ่งเนี่ยอุ้ยมันจะปลาขึ้นไก่ยังเต็ม
งามครับนี่
ของเฮาคือบ่ขึ้นว่ะ
อ่อนเนาะ กรอบมีมาเอาใส่
โอ้โหน่ะเสียจังวะ
อืม
แห้ง
ช่อนบ่ แถมแถม
วัตถุของคนอื่น
ไอ้ตัวบ่ลากเบ็ดลงน้ำ
วัตถุของของ
ไปให้สุด
อ้าว เพิ่งลอง
แม่นบ่
ลองเพิ่งเลย
โอ้ยไปนะครับ
สี่ได้ไหม
ขอทางนะครับ ขอทางนะครับ
นี่ตัวปลาเห็นแล้ว
เออ
แต่จะข่าวว่าเพิ่งเห็น
อีพ่ออีแม่คอยเลย ตายละ
แต่เต่าตะเที่ยวเขาจะเห็น
แตนกระตอด
เฮ้ยมีถือสร้อยบ่มา
เอ อ
บังบังบังไว้เนี่ย
มา
พี่น้องคือได้ปลาคอ
ข่าวมา
เอา
แถม ท่านบ่
ดูเขาอื่นคัดเลยวะ
เนี่ยมัน
เออ ดูดูดูของคนอื่น เออเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่ามีปลา มองมาแล้ว
อืม
จะเหยื่อเขาด้วย
ตะเพียน
เพี้ยนของพี่ เพี้ยนอ่าวที่นั่นน้อง ลงในวัดแล้วเว้ย
อืม ไปวัดดับเบิล
โอ้ยเอาลงเว้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
อยู่วะ โอ้
อยู่
เบ็ดเบ็ดพอดี
โอ้ตะเพียน
ตะเพียนโอ้น้องไงตะเพียนไปอะ
ตะเพียนใส่สวยครับผม แจ่มอยู่
รอรอรอต่อสอง เอาเอาเอา
น้ำเดือดน้ำเดือด
นี่เห็นบ่พร้อมกันเลยวะ
หลุดปะ
ฮะ
หลุด
โอ้ย ใจเย็นปวดเนาะ ว่าน้ำเดือดดีๆ
โอ้ใส่งามตัวเนี่ย
ใส่งามโอ้พูดได้
โตกันนะ ครับเส้นแถมโอ้ตัวบักใหญ่
สวยๆเลยครับผม
แจ๋วครับผม
เจ๋วเจ๋วเจ๋ว เอากันเดี๋ยวเราลองกัน กันเดี๋ยวมา ที่ตีมีอยู่ อุ้ยตกน้ำ อย่าเผลออย่าเผลอ
มาแล้วมาแล้ว สี่ได้ไหมเขายังเอื่นตกปลา
เผลอคนคนปั่นเรือ
<laughs> โอ้ ใส่งามๆครับผม ปลานิล สุดยอด
นี่เลยครับเนี่ย เอา
อู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
สองเขาเลยหนู
บ้าคือตัวใหญ่เถอะวะ ปลายังวะ
อู้ อู้ก็เลยดิ
อืม
มามา
ตัวใหญ่แท้ ต้องปล่อยมันก่อนเนาะ
อ๋อปล่อยไปอัดเลย
ฮะ
อัดเลย นี่ไอ้สิ
ไง
ก็คือเลยวะ ก็คือน้ำเลย
โอ้มันหลุดบ่
บ้า
หลุด
ฮะ
หลุด
ท่านโกงอยู่
อุ้ย
อุ้ยโอ้ยไปไปอีกตก
ยี่สกยี่สก
เอาเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะอะไรวะเนี่ย
โอ้ย จำเลยครับยี่สก
เออ ฮะ มีแล้วนะลอง
มันจันบ่
มันจันดิ โอ้ใส่โล่เลย
ได้ป่ะ
ใหญ่แล้วเนาะ
ประมาณโลครึ่ง
ใส่
นี่
ได้ได้
นี่เด้น้อง
ตาบอดบ่
บ้า ดูถูกกูเถอะวะ
โอ้เขาถ่ายแล้วนะน้องมันแล้ว
เห็นว่าพระเอกอ่ะใหญ่พระเอกลบมือ มาโพสให้เลย
เอานวลจันทร์ สาลาบ
จำเลยครับ
จันทร์จันทร์
มึงดูฝ่าวไรปลานิ่นหอดปลาลุง เป็นไดเนาะเสียนร่องปั่นเงียว่าท่านเลยว่าดิ เอ้ยน้ำเดือด สุดยอด แผนกปั่นเงียว่าท่านเลย
เฮ้ยไม่ดีก็ดี
จัดแล้วครับจัดแล้วครับ ปลานิลครับปลานิลครับ
สีนี้แล้วผม
เออ สวยสวยสวย เต็มปากครับผม
สาย
อ่ะ
ทำอย่างนี้ไป
ปั่นเงี้ยว่าท่านบัดนี้
ไป ไปเป็นโลก ท่านเลย
แต่ว่าโอเคนะ
เอออย่าอย่าลองนี้นะอย่าดีนี่
โอ้ยคักเด้อ
โอ้ลงทุนครับว่ะ
ทุ่มเทคักเด้อเสียลง
หมื่นหมื่นหมื่น ที่ละสองโล สองสองที่สองอยู่
วัดเบ็ดจนหัวซักหัวขวม โอ้
อย่าบอกว่ากินเหล้าเด้อเดี๋ยวมาว่าเมาอีก โยนดีๆเนี่ยโยนพิษผิดทางนี้ แล้วเราทิ้งร่องขาอ่อนละ
หนัก
ทิ้งร่องขาอ่อนแล้วกินอยู่บ้านเขาปลากินมามาเลย
น้ำแตกครับ น้ำกระจายเลยครับ นินครับปลานิลครับ ไม่ แจ๋วเลยครับ สวย
มีร่องเนี่ย
โอ้ตรงเลย
ตัวใหญ่ปะ นางใส่ได้ปะ
โอ้ยเปียกว่ะแตก มอง นี่
ใส่ใหญ่เลยวะ
อืมตักตักตัก นี่นะ
เพื่อพอดี
นี่เกือบ
แต่มันปล่อยนี่สิว่าจะคว้างวะเนี่ย สายย้อนหรือเมียว
เล่นแล้วครับเล่นแล้ววัดรวด
การเล่นโทรศัพท์อยู่
เปลี่ยนไปนะ
อยู่วะ
อยู่
ปลานิลครับผมอ้าวมาแล้วเว้ยเส้นเหมียว
เร็ว
คนไปนะ
อืม
อ่ะโชว์กันนะ
ไป
แก้ว
ฮัลโหล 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 น้องวัดน้องทีแล้ววัดวัด ฮัลโหล
โอ้ตัวใหญ่เลยวะ
ฮัลโหล
ปลาบ่คือตัวใหญ่เลย
โอ้มันตึงเนี่ย
เห็นบ่
ฮัลโหล กินอยู่นี่วะนาดินก็เรียนอู้ขึ้นแปรปลาแตกสดเลย ขั้นกองหนึ่ง
แลนคือแลนจังซี่วะปลาหยังวะ
สุกหรือเปล่า
วิ่งมาตักวิ่งมา
วิ่งนี่ยาวอ่ะ
ใส่
อีขึ้นฟังแล้วโอ้ตะเพียนไง
โอ้ไงพี่ไง
โอ้ตะเพียนใหญ่
ปลาตัว
โอ้ ถ่ายรูปถ่ายรูป
ปลาตัว คักแถววะเสี้ยนโหน่งเนี่ยนี่วัด รอเลยเห็นไหม
บริวัด
อ่า
บริวัด
เสี้ยนโหน่งวัดครับ โหน่งคนในตำนานวัด
ฟ้า
งามไปแล้วเนาะ
เออ
นี่ ว่าเขาจัดแต่ละเทียเนี่ย
คือมีสายเบ็ดไอ้ตัวนี้หอมปะ โอ้แมนอยู่
สายสวิงตัว
จัดละเสือดิ
อืม เด็กเล็กไม่พูดแล้ว เอาพาเอาพาวะ
ไงตัวนี้
โอ้
เอาผ้าเอาผ้า
เอาก็มาใส่กระชังนู้น
<laughs>
เออเมื่อคืนนี่
เออ
สองกิโลดิ
ครับผม ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามแล้วครับได้เวลากลับแล้ว
ใส่กล่อง กล่องนะ
เฮ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยเนี่ย
กล่องไอ้ใส่
โอเคอยู่บ่แฮวไปเบิ่งผลงานครับ ว่าได้หลายทำใดเนาะ เอาครับมาลุ้นกันครับ
ขึ้นมาแล้วครับผม
โอ้ ขึ้นมาขึ้นมาลากขึ้นมา โอ้
อยากไปกินอะไรน้อยจะมา
โอ
นัก้
ไม่อยู่เหรอ
น้ำกระจายครับ
เออ
โอ้
เวลามันมันปล่อยได้ปล่อยปล่อยตะเพียนคนเลย
สุดยอดสุดยอด
ไอ้ห่าเลยนะ
แจ่มเลยครับ
ช่างเดียวได้
อ่า เสียนร่องกับเสียนแถมครับ เห็นได้ครับความรู้สึก
โอ้ยดีกว่าดีกว่าประชาหลาย
อ่าบ่แห้วหรอวะ
ให้บ่เราเราวัดประชาเอาวัดเอาวัดเอา
อืม อ่ะเสียนร่องเป็นได้มั้ยเนี่ย
อ่า
เหยียบได้โดนน้ำ
ยัง ยังยังบ่ปลื้มไปจะไปไหน
เฮ้ยเดี๋ยวแก่ตัวไหม
ยังผิดพลาดผิดพลาดหลายอยู่
อืม
เทเลย
ฮะ
จับเทเลย
เดี๋ยวของเสี้ยนเหมียวครับผม
เฮ็ดได้อยู่บ่
สักครู่ครับอู้ อันนี้เสี้ยนเหมียวผู้เดียวครับ คุณน่ะปลาช่อนก็ได้ตัวใหญ่ แจ๋วครับผม เออ ผู้เดียวได้หลายก็มู่
แปดโลนะ
โอ้ยตั้งเป็นบ่อย่างไร
เดี๋ยว
เออนี่แหละ ยกขึ้นบัน ยี่สิบหกโล
ฮะ
ยี่สิบหกโล
ยี่สิบหกโล
เออ
ผมย้อนสามสิบพอดี
เออ แปด แปดจุดหกโล โอ้
ทางทางออกเลย
ครับก็ได้ประมาณเท่านี้ครับสรุปแล้ว
สอบยังวะดี
โอเคอยู่ เต็มกระสอบเลยวะ
เออ
โอ้ยเจ๋วเจ๋วเจ๋วบ่แห้วมือนี่ สุดยอดครับ
เอาแมวใส่ไหมเนี่ย
อ่าจังใดก็จะเริ่ม
แมว
กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจผมนะครับ
บ่ได้ค่อยใส่คู่เอา
เอาเสร็จแล้วใส่เดียวไหม
ส่องโหน่งคนในตำนานนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ
ว่ามันสิดองบ่